เห็นไหมครับอ่าเลขศูนย์ก็เป็นเลขศูนย์เลขแรกของโลกนะครับซึ่งมีคุณมีคุณค่ามหาศาลมีมันทำให้ไทยเราชื่นใจและคนที่เป็นเครือญาติของไทยเราก็ชื่นใจว่า เราไม่ได้ด้อยกว่าใครในโลกเลยนะครับอ่าแล้วก็ไป อ่าชิดชูแต่ว่าอินเดียอะไรก็อินเดียเรารับศาสนาอินเดียมาก็จริงแต่บางอย่างมันเป็นของเรานะครับอ่า แต่ถ้าเราไปเขียนว่าเรามาจากจีนตอนใต้เราก็ไปหาหลักฐานจีนตอนใต้มาว่ามันมีไหมอารยธรรมจีนตอนใต้มาถึงแล้วจะมาฉลาดกว่าคนอื่นก็ไม่ได้อีกนะครับ อ่าและสืบไปสืบมามันไม่ใช่มันกลายเป็นว่าเราอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ยุคบ้านเชียงนะครับอ่ายุควัฒนธรรมบ้านเชียงยุคยังไม่มีศาสนา ยุคยังไม่มีเลขนับแต่ว่าเขาฝึกปรือมาจนกระทั่งเขาเอาสัญลักษณ์มาทำเลขนับนะครับอ่า อ่าเนี่ย ขยายมานะครับบรรทัดที่สิบห้าในจารึกหลักนี้นะครับอ่าผมจะให้ดูเลขศูนย์ เมื่อ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วนะครับ อ่าเลขศูนย์เราเก่าแก่ที่สุดนะครับไม่ใช่ของกัมพูชาอักษรนี้ก็เป็นของสยามเหมือนกันนะครับ อักษร อ่า อักษรนี้ ก็เป็นของสยามนะครับเก่ากว่าอักษรที่ไปเรียกว่า อ่าอ่าอินเดียใต้ไม่ได้เกี่ยวเลยกับอินเดียใต้สามารถก็เนี่ยเขาเอาเลขนับเราไปได้เขาก็เอาเลข อักษรของเราไปได้เหมือนกันแล้วเขามาเอาหลายสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างนั่นแหละครับอ่าจะไป จะไปอ่า อ่าไป ยังไงล่ะไปอวยแต่ อินเดียใต้ภาษาทมิฬก็ไม่มีในจารึกต่างๆนานาไม่มีภาษาทมิฬนะครับ แล้วภาษาต่างๆที่เป็นว่าภาษาอินเดียภาษาสันสกฤตบาลีมันก็เป็นภาษาอินเดียเหนือเห็นไหมครับ <laughs> มันเป็นแหล่งแหล่งที่มาจากภาษาอินเดียเหนือจากสงฆ์รุ่นแรกนะครับอ่าเราต้องเข้าใจตัวนี้นะครับแต่ทีนี้ผมสืบดูเลขศูนย์ใครมีบ้างนะครับไม่มีเลยพม่าก็ไม่มีเลขศูนย์นะครับเพิ่งมาเอาไปใช้นะครับ อ่าใครล่ะไม่มีเลขศูนย์อีกอ่า ลังกาลังกาก็ไม่มีเลขศูนย์อีกนะครับอันนี้ก่อนที่ อ่าจะเอาเลขกลมกลมวงกลมเนี่ยไปเป็นเลขศูนย์นะครับเขาก็นึกตัวนี้ได้นะครับนึกกลมๆนี้ได้นึกกลมๆนี้ได้นะเอาใส่ไว้กับโลงศพอันนี้เขาเขียนไว้กลมๆเนี่ยนะครับเลขศูนย์เนี่ยจุดๆนี้ก็ได้จุดวงกลมเป็นศูนย์นะครับอ่า เห็นไหมครับ อ่า อ่านี่วงกลมอ่าแล้วจุดดำๆนี้ก็ได้แล้วแล้วแต่เราจะทำแต่ว่าให้มันเป็นเลขวงกลมนะครับอ่า เห็นไหมครับ อ่า อันนี้ก็ อ่าเขาฝึกนับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเห็นไหมครับ นับหนึ่งถึงเก้าแฉกเห็นไหมครับเขาขีดไป เอาเอาแสงตะเวนเนี่ยมันได้เก้า เก้าแฉกเด้อ นะ อันนี้เก้าคำว่าเก้าแฉกนี่แปลว่าเขานับตั้งแต่ สองพัน กว่าปีที่แล้วตั้งแต่พุทธเจ้ายังไม่ประสูตินะครับตั้งแต่ศาสนายังไม่เข้ามานะครับแล้วกลมๆนี่ก็ อ้าวพอเก้าแล้วสิบ สิบ สิบจะเอาอะไรใส่ดีเขาก็เอาเลขกลมๆเนี่ยเอาวงกลมใส่ไปมันก็เป็น อ่าสิบเป็นหนึ่งศูนย์นะครับอ่าถ้าสองอันนี่ ก็เป็นสองสิบนะครับเนี่ยสองอันนะสองแฉกเนี่ยรวมกับศูนย์นี่ก็เป็นสองสิบเห็นไหมครับก็เป็น อ่ายี่สิบเห็นไหมครับอ่า เห็นไหมครับเราก็เลยนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ อ่า อ่าภาษาเขมรก็ อะไรล่ะมวยปีรบายบูดปรำปรำมวยนะครับปรำมวยปรำมวยก็คือ ห้าหนึ่งมันไม่ได้ออกเสียงว่าหกเห็นไหมครับมันต้องออกเสียงสองพยางค์แล้วยังบอกว่า ห้าสิบเอ็ดนะใครไม่รู้ก็แล้วก็อ่าอ่าปรำมวยใครไม่รู้นึกว่ามันจะกลายเป็นห้าสิบเอ็ดตามจริงเขาเอาห้ากับหนึ่งรวมกันให้เรียกว่าหกครับเขาไม่ออกว่าหกนะครับ อ่าเขาเป็นสองพยางค์เลยประมุยประปีประใบอะไรประมาณนั่นแหละครับ อ่า ประบูดดอบอ่าสิบสิบเขาถึงเขาถึงออกว่าดอบนะครับแต่ว่า เรามันเครือญาติกันพี่น้องกันน่ะมัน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 ออกเสียงใกล้เคียงกันนะครับแปลว่าไม่ได้ทิ้งห่างความเป็นเครือญาติกันนะครับเพราะฉะนั้นภาษาลาวภาษาเขมรภาษาอีสานเหมือนกันนะครับเขาเอามาผสมเป็นภาษา ภาษาไทยกลางภาษาสยามนะครับอ่าก็หลอมเอา อ่าภาษาเผ่าอื่นๆมาด้วยเหมือนกันสำเนียงมันถึงออกเป็นภาษาไทยกลางนะครับภาษาไทยกลางก็มีทั้งสันสกฤตมีทั้งบาลีมีทั้งลาวมีทั้งเขมรนะครับ เห็นไหมครับอ่า อ่า แม้แต่ อ่า ภาษา ราชาศัพท์ก็ยังมีภาษาเขมรภาษาลาวเห็นไหมครับอ่าภาษาเขมรภาษาลาวภาษาบาลีภาษาสันสกฤตก็เอาไป ไปออกแบบ อ่าในภาษาราชาศัพท์นะครับเห็นไหมครับอ่าอย่างเช่นคำว่าขอ คำว่าขอเนี่ย มันก็เป็นภาษาลาวอยู่แล้ว <laughs> ขอเดชะนะไหมขอเดชะก็ขอเดชยังไงล่ะครับขอเดชะอ่า อ่าเดชะเดชานี่ก็เป็นภาษา อ่าอิตาเลียนะครับแต่ว่าขอนี่เป็นภาษาลาวนะครับอ่าเขมรมีอะไรล่ะมีละออละอองนะครับละออละออง อ่าพระเพลิงอย่างเงี้ยนะครับวรเพลิงพระพระพระเพลิงเพลิงกับภาษาเขมรนะครับอ่า ลาวก็ ไพ่นะครับไพ่แล้วก็เขียนออกเสียงภาษากลางก็เรียกว่าไฟนะครับ ลาวนี่จะออกว่าไพ่ไพ่ใหม่อย่างเงี้ยนะครับอ่า ไพ่ใหม่นะครับเขาออกเป็นไพ่ไพ่ใหม่ไพ่ใหม่ แต่ว่าเวลาภาษาเขียนภาษา ภาษานครหลวงก็จะต้องมีอักษรมีอะไรแล้วก็จะต้องเขียนนะเอ้าไม่ต้องเขียนว่าภัยนะมันจะไปตรงกับคำว่าเพศภัยอ่า แล้วเขียนว่าไฟก็แล้วกันไฟออกเสียงเป็นไฟมีฟอฟันด้วยเห็นไหมครับ อ่าไฟไหม้นะครับไฟไหม้ <laughs> เออพูดเรื่องเลขศูนย์ทำไมมันเตลิดเปิดเปิงเงี้ย <laughs> เห็นแล้วนะครับเลขศูนย์นี่ เลขศูนย์อันนี้นะครับ ของไทยเรานะครับอ่า ตัดประเด็นไปเลยว่าอักษรของกัมพูชาที่ใช้ในอยู่ทุกวันนี้หรืออักษรเลขนับก็เอาไป จากของไทยเราเอาไปดัดแปลงนะครับอ่าเอาไปดัดแปลงก็ออกเสียงเพี้ยนสิครับมันช่วยไม่ได้นะครับอ่าเพราะเขาอยากเป็นตัวของตัวเองเขาก็เลยเอาไปดัดแปลง พอดัดแปลงแล้ว ปรากฏว่าเขาไปเห็นว่า อ่าไทยเราเขียนประวัติศาสตร์ผิดเขาก็ นั่นแหละครับอ่า อาจจะมีบางคนอยากจะหนุนว่าให้ให้มาจากจีนตอนใต้จริงๆอะไรประมาณนั่นแหละครับถึงไม่ยอมเปลี่ยนประวัติศาสตร์สักทีหนึ่งเขียนให้มันถูกลูกหลานก็จะได้สามัคคีมีความรักเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ ก็เลขนับเลขศูนย์นะครับในในปีอ่าในพศหนึ่งพัน เจ็ดร้อยกว่าๆนะครับนี่เลขศูนย์นะครับอันนี้เลข เลขในอักษรกวีอันนี้ทำให้รู้ว่าอักษรกวีเกิดขึ้นใน ในพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดนะครับ ที่สิบเจ็ดนั่นนะครับ ก็เป็นอักษรของของไทยเรานะครับเพราะว่าเขียนเขียนมีคำว่ากมรเต็งนะครับ ก็แปลว่า อ่า อ่า ของไทยเรานะครับอ่าของไทยเราเป็นผู้ออกแบบแต่ว่าก็เลิกใช้ไปแต่ว่าเลขนับก็คือเอาเลขหนึ่งเอาเลขหนึ่งตั้งแต่ยุคบ้านเชียงนะครับเลขศูนย์เนี่ยผมจะให้ดูเลขศูนย์นะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่นะครับสี่หรือห้าก็ไม่รู้ถ้าตวัดก็เป็นห้าอันนี้หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่นะครับอ่า เห็นไหมครับอ่าเลขสี่เขาก็ม้วนม้วนอย่างนี้เป็นอ่า อันนี้ อ่าม้วนเวียนซ้ายเวียนขวาหรือว่าทวน ตามเข็มนี่หนึ่งตามเข็มนาฬิกาอ่าทวนเข็มนาฬิกานั่นแหละครับเลขอ่างองอนั่นน่ะ <laughs> เออเห็นไหมครับอ่า อ่านี่นับหนึ่งถึงเก้าอันนี้เขานับหนึ่งถึงสิบก็ได้นะครับอ่า อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเห็นไหมครับ อ่า อันนี้ก็เขาจะเขียนว่าเก้าแฉกก็ได้สิบแฉกก็ได้นะครับเขานับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ยังไม่ได้เอามาทำเป็นเลขนับ พอทำเป็นเลขนับนับนับหนึ่งถึงสิบอันแล้วแล้วแล้ว เอ่อเก้าแล้วพอสิบแล้วจะเอาอะไรมาใส่มาใส่มันถึงจะอ่า มันถึงจะเป็นสิบจะเขียนยังไงดีเขาก็เลยนึกถึงวงกลมนะครับวงกลมเนี่ยนะครับนึกถึงวงกลมเนี่ยนะครับนึกถึงวงกลมเนี่ยนะครับ อ่าผมพูดเรื่องเลขศูนย์มันยาวเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับเขานึกถึงวงกลมที่เขาเนี่ย ก็คือวงกลมเขานึกถึงวงกลมเนี้ยนะครับ เอาเอาเอากลมๆมาใส่เอาเนี่ยสัญลักษณ์กลมๆเนี่ยเอาไปใส่ อ่าท้ายเลขหนึ่งไปเพราะเลขหนึ่งมันมันม้วนใช่ไหมครับอ่า อ่าโทษที อ่าเขาคิดเลขหนึ่งได้แล้วเขานึกเขานึกได้แล้วเอาตัวนี้เป็นเลขเป็นหนึ่งก็แล้วกันนะ เขาอย่างนี้คืออย่างนี้ นี่นะครับเลขหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ เอาหนึ่งแล้วพอพอถึงเก้าแล้วนะครับพอถึงเก้าแล้วมันก็ มันก็จะเอาอะไรไปใส่ คำว่าสิบเนี่ยมันจะ เขียนยังไงเขาก็เลยเห็นกลมๆเนี่ยเขาก็เลยเอาศูนย์มาใส่ที่ เอาตุ้มหูศูนย์ศูนย์วงกลมเนี่ยตุ้มหูมาใส่เนี่ยอันนี้ของบ้านนนวัดนะครับอายุก่อนประวัติศาสตร์บ้านนนวัดนี่เก่าแก่ที่สุดนะครับเนี่ย ก็เอากลมๆนี่มาใส่ตรงนี้ก็เป็นสิบนะครับ อ่าสิบเอ็ดก็หนึ่งสองตัวนะครับเนี่ย อ่าอ่าเห็นไหมครับอ่าก็ เนี่ยจุดเริ่มต้นมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับเลขศูนย์ครั้งแรกของโลกมันถึงเกิดอยู่ที่ประเทศสยามหรือว่าของไทยเรานะครับอ่าเพราะฉะนั้นต้องภูมิใจแต่ถ้าเราไปบอกว่าเรามาจากภูเขาอันไตจากจีนตอนใต้มันจะภูมิใจตรงไหนมาเรา ไม่ ไม่อ่าไม่ยอมรับหลักฐานของบรรพบุรุษนะครับหลักฐานการทำหลักฐานเอาไว้ในจารึกเราไปโยนไปโยนให้ ขอมให้ใครก็ไม่รู้ไปอ่าไปโยนให้เขมรก็ไม่ถูกเพราะว่าเขาเผ่าเขมรเขาเป็นคนไทยเหมือนกันแต่ว่ากัมพูเชียเขาไม่ใช่ <laughs> เขาเป็นเอกเทศมานานแล้วนะครับอย่างที่ผมเคยอธิบายให้ฟังนะครับดูคลิปคลิปผมย้อนหลังนะครับได้นะครับ อ่า อ่าอันนี้คำว่าวิหารเขาเขียนไว้ตั้งหลายที่ก็คือวัดต่อมานะครับ หรือในจารึกสุโขทัยเขาก็เขียนพิหารก็ได้นะครับเขาเปลี่ยนวอแหวนเป็นพอพานก็เหมือนลพบุรี อ่าละโวเขาก็เปลี่ยนเป็น เป็นอ่าลอพอนะครับก็เป็นลบอ่าจนงงกันไปหมดว่าลบมันมาจากคำไหนนะไล่ไปไล่มามันมาจาก คำว่า ละวะเป็นละพะหรือว่าละโวนะครับมาเป็นมาเป็นละพะละโพ <laughs> ก็คือมาจากคำว่าลาวเอาไปเขียนเป็นบาลีนั่นแหละครับอ่าอย่างที่ผมว่านั่นแหละมาแต่พวกลาวนะครับอ่าเพราะฉะนั้นภาษาละโวที่พูดทุกวันนี้ก็เป็นภาษาลาวภาษาโคราชนะครับอ่าภาษาทวารวดีนั่นเองนะครับภาษานครหลวงนะละโวอ่า อ่านะครับก็คือพวกเราเองนี่แหละครับ <laughs> เออไม่ได้มีไม่ได้มาจาก ที่ใดเลยนะครับไป ไป หลอกหลอนกันเองนะครับอ่าหลอกหลอนกันเองจน จนกระทั่ง ไม่เกิดความแตกแยกไม่ไม่รักประเทศเท่าที่ควรจะเป็นนะครับอ่า เกิดการจอบร้อยอ่าโลภเอามากมายนั่นนะครับนั่นนะครับสู่ผลาญ งบส่วนกลางอ่านะครับมีความคิดเห็นบูลลี่เผ่านั้นเผ่านี้ <laughs> แล้วก็แย่แย่งกันอ่าพอพออันไปพูดว่าขอมอย่างนู้นอย่างนี้ก็อ่าเขาเห็นว่าขอมโด่งดังก็อยากจะเป็นขอมอย่างเงี้ยอ่าโอ้ยผมไม่เป็นแล้วเขมรผมไม่เป็นแล้วลาวผมจะเป็นขอมนั่นแหละนะครับผมไม่เป็นแล้วมอญผมจะเป็นขอมดีกว่าหรือว่าไปผสมขอมทั้งที่ขอมมันไม่ใช่ชื่อชนเผ่าจะไปผสมอะไรล่ะ นั่นแหละครับไอ้ที่ผสมจริงๆก็คือแต่งข้ามเผ่าจริงๆเขมรลาวกุยมอญแต่ข้ามเผ่ากันมานานแล้วครับเพราะว่ามันเป็นประเทศนะครับอ่าเป็นประเทศต้องเกณฑ์กันไป กู้ตรงโน้นไปกู้สุโขทัยไปตั้งกรุงศรีอยุธยาลงไปอยู่ภาคกลางลงไปอยู่ภาคใต้ อ่าต้องเกณฑ์กันไปเกณฑ์กันมามันก็เลยรวมแต่งกันนะครับอ่ามันก็มีเพียงบางส่วนในภาคอีสานที่เขารักษาภาษาเดิมเพื่อที่จะ อ่า อ่ามันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งแล้วทีนี้มันจะทำให้เรามีหลักฐานนะครับเนี่ยครับเพราะว่าเวลาผมสืบหลักฐานผมก็จะสืบหลักฐานจาก ภาษาที่เขายังอนุรักษ์ไว้เดิมๆนะครับอ่านั่นแหละครับ เหมือนผมไปสืบหาคนชื่อเผือ ผมไปสืบหาคนชื่อผาคนผมไปสืบหาคนชื่อ บานอย่างเงี้ยคนชื่อบานคนชื่อใสคนชื่ออะไรที่มันมีความโด่งดังอยู่ในจารึกนะผมไปสืบหมดแหละ <coughs> อ่าประมาณนี้ครับก็คือ อ่าเล่าถึง กำเนิดเลขศูนย์เห็นไหมครับผมเล่าเป็นชั่วโมงเลยกำเนิดกำเนิดเลขศูนย์มันก็สนุกดีนะครับอ่าและทีนี้ ฝรั่งเขาเอาไปใช้เขาก็พยายามออกเสียงพยางค์เดียวเหมือนเหมือนอินเดียอินเดียก็พยายามออกเสียงพยางค์พยางค์เดียวเหมือน เหมือนไทยเราไทยเราไม่ได้ต้องพยายามเพราะว่าเราเป็นคนเราเป็นต้นกำเนิดเรานับโดยธรรมชาติของเราหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับอ่าเรานับโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้น มันเป็นพยางค์เดียวโดยธรรมชาติมันไม่มีจากมาจากคำไหนต้นกำเนิดมันอยู่ที่เราของเขาเอาไปปรับปรุงเอาไปเอาไป กร่อนให้มันเป็น คำเดียวเหมือนไทยมันนับง่ายแล้วก็รูปแบบก็เอาไปแล้วก็ไปดัดแปลงอย่างที่ผมให้ดูนั่นแหละครับอ่ามันของของไทยเราเก่าเก่าแก่ที่สุดนะครับเก่าแก่ที่สุดและเป็นต้นกำเนิดจริงๆนะครับแต่ถ้าเราไป เขียนประวัติศาสตร์ที่มันผิดพลาดแล้วทำให้คนอื่นเขามาเคลมเรานะครับเพื่อนบ้านเขาเคลมแล้วเขาเขียนไว้ในประวัติศาสตร์ของเขาให้ลูกหลานเขาชังเรานะสินะครับแต่ถ้าเราถูกต้องงี้เราเขียนใหม่แบบนี้นะครับ เราจะ ไม่มีใครกล้ามาต่อแยกับเราเลยนะครับเราพูดอันไหนมันก็มีน้ำหนักคนเจ็ดสิบล้านก็สามัคคีกันเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่า อ่า